สวัสดีครับผม สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดี FC ที่ติดตามช่องกินนอนทัวร์อยู่ครับผม วันนี้มา กลางไฮ่ครับผม กลางไฮ่วิถี เกษตรกรครับผม นี่ครับ ไฮ่ข้าวโพดครับผม ไฮ่ข้าวโพด ของเกษตรกรพอดี มาเบิ่งผลผลิตของเขาครับหามาเบิ่งผลผลิตของเขาครับ ตามไปเลยครับผม เนี่ยครับผม ผลผลิตจากที่แห้งแล้งมาครับจากที่แห้งแล้งมา ตอนนี้ก็มีผลผลิตให้เบิ่งแล้วครับให้รับชมแล้วครับ ไปพาไปเบิ่งครับเดินชมไปเรื่อยๆครับผม ของเกษตรกร นี่ครับผม โอ้ข้าวโพดเป็นกันงามอยู่ครับงามอยู่ได้เนี่ยข้าวโพดงามอยู่เนาะฝักใหญ่ดีจังเลย เนี่ยครับผม เหมือนวิถีชีวิตชาวบ้านครับ ข้าวโพดมันจะมี ลักษณะมันจะมีสองฝักครับต้นหนึ่ง นี่เขาเรียกอันนี้คือเอิ้นฝักมันครับผม นี่เอิ้นฝักอันนี้จะเป็นแอครับ เป็นแอน้อยๆครับผม นี่ก็จะเป็นข้าวโพด ที่ อาหารสัตว์ครับผม ส่งอาหารสัตว์ จะงามส่งงามงามมากครับ นี่ครับผม เบิ้งเกษตรผสมผสานครับ นี่ครับนี่ก็ไก่ นี่ไก่ครับเลี้ยงไก่ไว้ นี่ครับ นี่ครับผม กำลังเริ่มเลี้ยงครับกำลังเริ่มเลี้ยงเป็นไก่ผสมผสานครับเป็นเกษตรกร มาเบิ่งวิถีครับวิถีของเกษตรครับ ไอ้พระราชดำรัสของ ในหลวงครับผม ของพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่9ครับมันมีพระราชดำริ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงครับ นี่ครับ เบี้ยพริกด้วย งามงามครับเบี้ยพริกงามอยู่ กำลังขึ้นครับผม นี่นะจะเป็นมะเขือพวงมันว่า มะเขือพวงครับผม นี่เลย กำลังครับกำลังสิออก มะเขือพวงหรือว่าบักแข้งอะครับผม กำลังสิออก หน่วย ก็เป็นถ้าเหลือกินก็ขายครับถ้าเหลือกินเราก็ขาย พามาเบิ่งอีก มันเฮ็ดไว้แค่กินครับเฮ็ดไว้กินอย่างละน้อยอย่างละนิดครับผม นี่มะเขือ นี่ครับ เขือด้วยเนี่ยงาม งามครับมีเขือมีพริกครับผม โอ้นี่ครับพริก งามมากๆครับ นี่เลยครับผม นี่งามมากๆเลยครับผม นี่ครับ โอ้มีหดมด มีหดมดแดงไหม <laughs> มดครับมดมันสอบอยู่แล้วครับเนี่ย สอบกินดอก พริกครับผม นี่ เขือยาวนำดิเพิ่นของเพิ่นมีเขือยาวนำครับผม นี่ครับ นี่เลยครับผม เขือยาวของ เป็นเกษตรพอเพียงครับ ผักปังก็มีนะครับนี่ผักปัง ตรง แบบอัพ นี่ใบยี่ลาครับผมใบยี่ลาเนี่ยโอ้ยกำลัง เลยครับ กำลังอย่างเมื่อกี้ กำลังสิตาย <laughs> ครับผม ตามมาครับผมพามาชม ที่เขาทำถามมา เบิ่งไฮเบิ่งสวน นี่ครับกินนอนทัวพามาเบิ่งแล้วครับ โอ้ ใหญ่แล้วครับมะละกอใหญ่แล้ว กอครับปลูกตั้งแต่ต้นยังน้อยๆอยู่พุ่นเด้เอามาปลูก ต้นน้อยๆอยู่ต้นบ่ใหญ่ นี่ครับ ออกดอกแล้วครับตอนนี้ออกดอกแล้วจะได้กินผลผลิตเราเตี้ยยังสิ จะได้ออกแล้ว เป็นเศรษฐกิจพอเพียงครับ ครับ บัวครับผมบัวก็มีครับ นี่เลยครับ ในบัว เดี๋ยวค่อยเบิ่งป่า เบิ่งป่าเบิ่งกบครับ นี่ กินนอนออนทัวร์ก็มาเลี้ยงไว้หลายอยู่ครับผม นี่บ่อปลาครับอัปเดตให้เบิ่งครับผม ทางพุ่นจะเป็นตะไคร่นะครับ ตะไคร่ทางพุ่นจะเป็นตะไคร่ ที่เป็นตะไคร่ที่มาปลูกไว้ครับ กับ ที่กินนอนทัวร์ เอามาปล่อยป่ามาปล่อย นี่ครับบ่อนี้แหละครับ โอ้จะเป็น ทั้งปลาดุก ปลาคอครับผม นี่ครับ ก็หลายพอสมควรอยู่ครับ หลายตัวอยู่ เอาปล่อยหลายตัวอยู่นี่เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านครับผม นี่ครับ เอาเบิ่งครับตามมาเรื่อยๆครับผม ไม่ได้อัปเดตให้เบิ่งจักเทื่อครับ เห็น FC มันถามว่าโอ้ยกินออนทัวร์พุ่นนะ อัปเดต บ่อปลาให้เบิ่งเนี้ย นี่กินออนทัวร์อัปเดตให้เบิ่งเด้อ พอดีกินออนเพิ่งจะมีเวลาว่างครับมีเวลาว่างก็ เลยอัปเดตให้เบิ่งครับ ปลา เนาะ ปลานิลก็มี นี่ครับ ปลานิลก็มีนะปลานิลก็มาปล่อยหลายตัวอยู่ครับ นี่ครับ นี่หวานม่วงครับผม นี่คือหวานม่วง นี่เลยหวานม่วง ตอนนั้นเอาแต่เงามันมาปลูกไว้ซื่อๆตอนนี้มันขึ้นแล้วครับขึ้นงามแล้วมีต้นมะกอกนะมั้ย นี่ครับผม มะกอกขึ้นมาใหม่อีกแล้วครับ นี่ครับ เลย เศรษฐกิจพอเพียงครับ มีผักมีงัว นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งพ่อพันธุ์กับพ่อพันธุ์อยู่ข้างใน ป่า นี่บ่เป็นอย่างนี้นี่ป่าครับ ที่น้ำกระเพื่อมกระเพื่อมนี่คือป่า นี่ครับ แดดมันร้อนจัดครับไม่ค่อยได้รดน้ำมันก็เลยเหี่ยวครับ ต้นมะกอกเหี่ยว ตะไคร้ก็จะมีปัญหาอยู่ครับผม ก็จะเริ่มเหี่ยวเริ่มหยังไปครับ เดี๋ยวจะมีเวลาเดี๋ยวจะ เข้ามาปรับปรุง เข้ามาทำความสะอาดครับ ไก่ก็มีครับผม เนี่ยไก่เขา เลี้ยงไว้พอได้กินครับพอได้กินได้อยู่ครับผม นี่คือป่า ตามมาครับผมตามมา ตามกินออนทัวร์มาเลยครับผม ครับผม ที่ถ่ายมาให้เบิ่งนี่คือเป็นกับเกษตรพอเพียงครับ พอดี FC ที่เพิ่น อัปเดตอยากให้ กินนอนออนทัวร์อัปเดตสวน อัปเดตบ่อน้ำอัปเดตที่กินนอนออนทัวร์ทำให้เบิ่งครับอยากให้เป็นแนวทางว่าเป็นจังได๋ท่าน เห็นที่ถ่ายไปหลายๆคลิปที่ผ่านมาพอดีเพิ่นก็จะถามว่าตอนนี้เป็นจังไดแน่ เพิ่นก็เบิ่งเนี่ยครับด้านหลังนี่ครับ ด้านหลังตัวนี้ก็บ่อที่เซาเขาเอาปลามาปล่อยนี่ครับบ่แม่นบ่อเจ้าของหรอกครับเซาเขา เซาที่เขา แล้วก็เอาปลามาปล่อยครับผมปลามาปล่อย ตัวนี้ก็ ลงปลาดุกไป น่าจะหลายร้อยตัวอยู่ครับปลาดุกแล้วก็ปลานิลอีก600-700ตัวครับประมาณนั้นครับผม ก็เลยพอมีเวลาว่างกินนอนออนทัวร์ก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่งครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของกินนอนออนทัวร์ได้ด้วยครับผม ช่องนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม